ก่อนที่จะมาอ่านไพ่ในวันนี้มายมีสิ่งหนึ่งอยากจะฝากถึงลูกดวงมายทุกๆคนเลยนะคะสำหรับ ใครที่เคยโทรมาคุยกันแล้วเนาะแล้วก็คุณเจอปัญหาชีวิตหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะกับครอบครัวกับคนรักหรือว่ากับที่ทำงานหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณแบบคุณรู้สึกว่ามันหนักมากๆอะ หากวันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณไม่มีคนรับฟังคุณทักมาหามายได้เสมอนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการดูดวงเสมอไป เป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการแชร์เป็นการพูดคุยบอกกล่าว ในสิ่งที่บางทีบางอย่างมันก็อัดอั้นอยู่ในใจมากมายินดีที่จะ รับฟังแบ่งปัน ช่วยเหลือแล้วมายก็ต้องขอบคุณลูกดวงมายหลายๆคนที่มี feedback มาว่า สิ่งที่มายชี้แจงสิ่งที่มายเขาเรียกว่าอะไรแนะนำไปเนี่ยมันทำให้ หลายๆคน มีแรงบันดาลใจมีไฟนะคะแล้วก็กล้าที่จะ นำพาตัวเองไปสู่จุดที่มันดีขึ้น เออโดยเฉพาะ ผู้หญิงทั้งหลาย เป็นผู้หญิงเหมือนเหมือนมันจะไม่ได้อะไรนะแต่ความเป็นผู้หญิงนี่มันมันไม่ง่ายเลยนะคะ มายไป อ่านบทความเกี่ยวกับงานวิจัยพวกเรื่อง โรคแพ้ภูมิตัวเอง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้หญิงที่เป็นมากที่สุดเพราะมันเกิดจากที่ภูมิคุ้มกันร่างกายจริงๆแล้วเราจะมีภูมิเพื่อป้องกันตัวเองใช่ไหมแต่คราวนี้ภูมิคุ้มกันมันทำลายตัวเองเกิดจาก ผู้หญิงต้องแบกรับความเครียดหลายๆอย่าง แบกความหวังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแบกความกดดันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกว่าจะผ่านพ้นไปได้โดยเฉพาะคนที่เป็นแม่ คนที่ต้องเลี้ยงลูกแล้วยิ่งมายก็คือเป็นแม่ full time มายจะค่อนข้างที่จะเข้าใจความรู้สึกเลยว่าเราต้องแบกรับอะไรบ้างลูกเราเป็นแบบนั้นแบบนี้คนที่โดนสุดท้ายก็คือแม่ ไม่ว่าแม่จะเลี้ยงดูยังไงไม่ว่าแม่จะดูแลดีแค่ไหนแต่พอวันหนึ่งที่แม่เริ่มเหนื่อยแม่เริ่มไม่ไหว แม่เริ่มวีนเริ่มเหวี่ยงคนที่มองมองมองเข้ามาเขาก็จะมองว่าทำไมแม่เป็นแบบนี้แต่คุณไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังของแม่คนนึงอะ ต้องเจออะไรบ้าง อืมต้องแบกอะไรอยู่บ้างแล้วยิ่งผู้หญิงสมัยก่อนที่ ไม่ค่อยมีสิทธิ์มีเสียงอะไรก็ต้องทนแบบนั้นสุดท้ายแล้วจบที่อาการป่วย ซึ่งคนใกล้ตัวไมค์ที่แบบ ที่ที่สนิทกันไมค์ก็เห็นว่าเขาก็คือเขามาแชร์เรื่องราวชีวิตให้ไมค์ฟังว่าอืมสมัยก่อนเป็นอย่างนี้อย่างนั้นคือไมค์นับถือใจเขามากไมค์รู้สึกว่าไมค์ที่ผ่านมาไมค์เจอปัญหามรสุมชีวิตหนักแล้วแต่ไมค์ไปเจอของผู้หญิงคนเนี้ย เขาเก่งมาก แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จบด้วยอาการป่วย โรคแพ้ภูมิตัวเอง แล้วทุกวันนี้เขาก็กระเสาะกระแสะ มีโอกาสได้ไปรับฟังปัญหาชีวิตของของเขามาแล้วไมค์นับถือใจเขาเขาทำเพื่อลูกเขายอมทนเพื่อลูกของเขามากๆแม้กระทั่งครอบครัวทางสามีเขาจะกดขนาดไหน แต่ยุคนี้สมัยนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปทนขนาดนั้น ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันคุยกันไม่รู้เรื่องไม่จำเป็นต้องทนถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และหลายๆสิ่งหลายๆอย่างปัญหาครอบครัวหรือปัญหาของที่ทำงานเพื่อนร่วมงาน ถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้หลุดออกจากตรงนั้นไม่อยากให้คุณหลุดออกมา เพราะว่า เดี๋ยวนี้ โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับความเครียดน่ะมันค่อนข้างที่จะ เป็นเข้าถึงคนง่ายแล้วมันมันเกิดจากอะไรรู้ไหมคำพูด คำพูดคนคนหนึ่งมันสามารถฆ่าคนคนหนึ่งได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วไม่ ค่อนข้างที่จะอยากผลักดันให้หลายๆคนที่กำลังแบกรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยที่มันกำลังจะสูญเสียตัวตนของคุณไปในทุกๆวันทุกๆวันแล้วมันจะจบด้วยอาการป่วยไม่ว่าจะป่วยโรคอะไรก็ตาม มะเร็งแพ้ภูมิตัวเองหรือว่าเป็นโรคอาการทางจิตจิตเวชเนี่ย คุณออกมาเถอะค่ะ คุณทำเพื่อตัวคุณเอง สิ่งที่ลูกดวงไม้เมื่อคืนเขาพูดนะเขาอายุมากแล้วแต่เขาพูดคำหนึ่งมาไม้ฟังไม้ชื่นใจมากก็คือว่า เกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ยขอแค่ได้ทำ ซึ่งไม้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม้เป็นคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เยอะมากแล้วไม้จะต้องทำมันออกมาเพื่อไม้จะได้คัดกรองว่าไอเดียไหนมันสามารถไปต่อได้ พี่คนนี้เหมือนกัน เขามีปัญหาที่ทำงานแล้วเขา เขาก็อยากจะรู้ว่างานเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมแต่คราวนี้พอพอพอเราคุยไปคุยมาปุ๊บคือพี่คนนี้เขาเขาบอกว่างานอะไรก็ได้ที่พี่รู้สึกว่าพี่ทำได้พี่ก็จะทำ เออเพราะชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวไม่จำเป็นที่ต้องไป อยู่แค่กับสิ่งสิ่งเดียว เฮ้ยแม่งชื่นใจว่ะ เออ ไมค์ก็เลยนั่นแหละไม่อยากให้ใครหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ย ยึดติด กับสิ่งที่มันทำให้เรากำลังจะสูญเสียตัวตน พี่ๆผู้ชายด้วยเช่นกันเพราะว่าความเป็นผู้ชายก็คือเป็นเสาหลักเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นแบบ เป็นผู้ที่ไม่แสดงความอ่อนแอแต่ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความอ่อนแออยู่ในใจ ทำยังไงที่เราจะอยู่ตรงไหนแล้วมัน มันดีต่อใจเราจริงๆเออคลิปนี้กะจะมาพูดแค่แป๊บเดียวนี้ห้านาทีแล้วเอออ่านไพ่ดีกว่าพูดอะไรเยอะแยะ